เขาคนนั้นเขาพูดถึงคุณว่าอย่างไรนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็คกันก่อนว่าเขาคนนั้นเนี่ยเป็นใคร ลักษณะอะไรยังไงประมาณไหนนะคะ ขอดูหน่อยนะ เขาคนนั้นเป็นใครลักษณะประมาณไหนกันคะ ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะคะ เพราะว่าเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้น มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ โอ้ <laughs> คนคนนี้นะคะ น่าจะเป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณ เป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่มีการจบกันไปแล้ว มีการแยกย้าย มีการเลิกรากันไปแล้วนะคะ แต่ว่า มันก็ยังมีบ้างที่ได้กลับมาคุยกัน มีบ้างที่ได้เจอกัน หรือว่าได้คุยกัน หรือว่าได้เห็นกันผ่านโลกโซเชียลอะไรอย่างนี้ แล้วก็มี เขาคนนั้นนะคะ อาจจะมีเจ้าเข้าเจ้าของไปแล้วด้วยก็ได้นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ Energy เป็นคนเก่า มีการคุยกันบ้าง หรือว่าอาจจะไม่ได้คุยกันเลย แต่ว่าได้เห็นได้รับรู้เรื่องราวกันผ่านโลกโซเชียล หรือว่าอาจจะได้รับรู้เรื่องราวของกันและกัน ผ่านจากบุคคลอื่นๆ ที่เอามาพูดหรือเอามาเล่าให้ฟัง แล้วก็ เขาคนนั้นอาจจะมีเจ้าเข้าเจ้าของไปแล้ว หรือในทางกลับกันก็อาจจะเป็นตัวคุณนี่แหละที่มีเจ้าของไปแล้วนะคะ ขอดูลัคนาราศีกันหน่อยนะ อาจจะเป็นลัคนาราศีของตัวคุณ หรือจะเป็นลัคนาราศีของตัวเขาก็ได้เช่นกันนะคะ เป็นคนที่เกิดวันพุธนะคะ ราศีเมถุน ราศีกัน คนที่เกิดราศีสิงห์ค่ะ ราศีมีน ราศีตุล ราศีกันนะคะ ขออีกหนึ่งใบเป็น คนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกก็ได้เช่นกันนะ แล้วเขาคนนี้เนี่ย คนที่ เป็น energy ตามที่ไพ่ขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยนะคะ เขาคนนั้นเขาพูดถึงคุณว่าอย่างไรบ้างคะ อาจจะพูดถึงคุณในแง่ที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะ อาจจะพูดถึงคุณในแง่ที่เหมือนคุณเป็นฝ่ายแบบเดินออกไปจากชีวิตเขา คุณเป็นฝ่ายแบบเลิกรากับเขา คุณเป็นคนที่ทำให้เขาเสียใจอะไรประมาณนี้ คุณอาจจะเหมือนกับพูดง่ายๆ พูดภาษาแบบง่ายๆเลยนะ เหมือน คุณไปเจอคนใหม่ แล้วคุณก็มีการเลิกรา หรือว่ามีการแยกย้ายไป เรื่องนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆก็ได้ แต่ว่ามันเป็นคำพูดที่ออกมาจากปากเขา ซึ่งเขาอาจจะพูดเพื่อให้ตัวเองดูดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใจเย็นๆนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งใจร้อนนะขอดูต่อหน่อย แล้วเขาพูดถึงคุณว่าอย่างไรบ้าง เขาบอกว่าคุณมีความเป็นละอ่อน มีความเป็นเด็ก ยังงองแงงงอแงควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้นะคะ ตรงข้ามกันกับเขา ซึ่งเขามีความเป็นผู้ใหญ่มากๆแล้ว อาจจะดูแบบพูดดูเข้าข้างตัวเองไปเนาะมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้จริงๆก็ได้นะคะ อ่ะแล้วเขาพูดถึงคุณว่าอย่างไรอีกคะ เอาแต่ใจตัวเองนะคะ เวลาที่อยากได้คำตอบอะไรคุณก็ต้อง เอาคำตอบเดี๋ยวนี้ต้องเป็นตอนนี้เท่านั้นนะคะดูเหมือนกับว่าเขาพูดถึงคุณในแง่ที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะคนคนนี้ ในทางกลับกันเนี่ยเขาอะมองว่าตัวเขาเองอะเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะเป็นคนที่เหมือนดูแล take care เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะคลั่งรักคุณในระดับหนึ่งนะแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยคุณกับเขาก็เป็นเพื่อนกันได้ปกติไม่ได้มีอะไรที่จะ เหมือนมาโกรธมาเคืองกันไม่มีแล้วถ้าเป็นเพื่อนกันได้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไม่ได้มีอะไรที่จะต้องติดค้างกันอีกอะไรประมาณนี้ถ้าเจอก็พูดคุยหรือว่าก็ยังสื่อสารก็ยังติดต่อกันได้ปกติคือคุยกันได้ปกติอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าคำพูดของเขาก็ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าพอแล้วฉันไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับเธอฉันไม่ได้อยากแบบติดต่อหรือไม่ได้อยากคุยกับคนแบบคุณสักเท่าไหร่หรอกอะไรประมาณนี้